สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านนะที่ผมทำงานอยู่ประจำนะครับบางทีลูกค้าสอบถามมาเยอะว่าร้านที่ผมทำงานน่ะอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนะครับ ก็คือผมอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นร้านไทยมาร์ทนะครับ สาขา สาขาพัฒน์เนาะ สาขาพัฒน์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำว่าร้านผมอ่ะมีรุ่นอะไรขายมั่งนะครับ มีรุ่นอะไรขายมั่ง แล้วก็เริ่มต้นจากรุ่นไหนหรือ ตัวที่พรีเมียมที่สุดรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในเลยนะครับ คือปกติทางไทยมาร์ทของเราจะทำจัดรายการทุกเดือนอยู่แล้วจัดรายการตลอดอยู่แล้ว ถ้าลูกค้า อยู่โซนต่างจังหวัดหรือโซนต่างอำเภอถ้าเข้ามาก็แวะมาที่ร้านไทยมาร์ทสาขาพลัสนะครับ ก็คือสาขานี้มันจะอยู่ทางไปโลตัสหรือว่าขนส่งนะครับ ลูกค้าจะเห็นร้านของเราเลยใหญ่มาก นะครับ อันนี้เป็นสาขาพลัสสาขาใหม่ล่าสุดนะครับ ของไทยมาร์ทของเรานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดู แบรนด์ของซัมซุงที่ผมดูแลอยู่ดีกว่าเนาะว่ามีสินค้าอะไรขายมั่งและตัวไหนจัดรายการแบบไหนมั่งนะครับ พอเข้ามาในร้านเรานะครับ ก็จะมีหลาย ๆ โซนนะครับ ถ้าลูกค้าเลี้ยวขวาเข้ามาเลี้ยวขวามันจะเป็นโซนฝั่งแอร์นะครับ ฝั่งแอร์ฝั่งตู้เย็น ฝั่งเครื่องซักผ้านะครับ จะเป็นด้านขวามือของเราเลยนะครับ ส่วนทาง ด้านซ้ายมือนะครับ เข้ามาซ้ายมือก็จะเป็นโซนของซัมซุงเลยนะครับ อันนี้คือแบรนด์ที่ผมดูแลอยู่นะครับ ของซัมซุงเลยซัมซุงตอนนี้ซัมซุงมันมีจัดเอ่อ ช่วงนี้ช่วงเดือน ธันวานะครับซัมซุงจะมีจัด Big Match ก็คือช่วงบอลโลกอ่ะ มันจะมีจัด ทีวี Big Match นะครับ ก็จะเป็นราคาพิเศษแล้วก็มีศูนย์เปอร์เซ็นต์มีการบริการให้ลูกค้าพิเศษนะครับ ในช่วงนี้ของซัมซุงนะครับ แล้วก็ มันจะเป็นรายการทับซ้อนนะครับ ก็จะเป็น Big Luck Big Love ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อ ของซัมซุงผลิตภัณฑ์ของซัมซุงนะครับ ครบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จะได้สิทธิ์ลุ้นรถมินิคูเปอร์นะครับ มินิคูเปอร์จากทางซัมซุงได้เลยนะครับ อันนี้ครบหนึ่งบาทได้หนึ่งสิทธิ์ ครบ หนึ่งหมื่น บาทนะได้ได้ได้ลุ้นรางวัลหนึ่งสิทธิ์นะครับ ถ้า สองหมื่น บาทก็สองสิทธิ์นะครับ ในช่วงนี้นะครับถึง สิบห้า มกราเดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันเลยว่ารุ่นไหนซัมซุงที่นี่มีขายมั่งนะครับ เราจะเริ่มจากข้างหน้าเลยนะครับ เราจะไม่ได้ไล่รุ่นนะครับ จะเริ่มจากข้างหน้าเลย รุ่นนี้ นะครับ จะเป็นรุ่น หกสิบห้า นะครับ หกสิบห้า คิว หกห้า บี นะครับ เป็นรุ่นผลิตปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หกสิบห้า นิ้วนะครับ เออลูกค้าถามว่าตัวนี้มันก็ เป็น Q นะครับ ถามว่า Q มันดีกับกว่าทีวียี่ห้อรุ่นอื่นแบบไหนนะครับ คิว แอล อี ดี ก็คือย่อมาจาก Quantum Dot Display นะครับ มันจะเพิ่ม volume แม่สี เพิ่ม volume แม่สีให้มันกว้างขึ้น ลูกค้าจะได้ดูสีสันของทีวี ที่มันสดและอิ่มสี ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือของ คิว แอล อี ดี นะครับ หกสิบห้า นิ้วนะครับลูกค้า ตัว คิว แอล อี ดี อ่ะ ตัว หกห้า บี อ่ะ มันจะมีตั้งแต่ไซส์ สี่สิบสาม เนาะ สี่สิบสาม ห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า มีแทบทุกไซส์ให้ลูกค้าเลือกนะครับ มาตัวที่สองกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว หกสิบห้า บี ยู แปดพันหนึ่ง นะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวคิตัน คิตัน ยู เอช ดี ก็จะเป็นตัวรองจากตัว Q เมื่อกี้นี้นะครับ คิตันมันดีกว่าตัวธรรมดาแบบไหนนะครับ ตัวธรรมดาก็คือ มันจะไม่ได้เพิ่มความสว่าง หรือมุมมองอาจจะสู้ตัวคิตันไม่ได้ ตัวนี้ถ้าเราพูดกันตามตรงก็คือมันจะเพิ่มความสว่าง ของสี ให้ลูกค้าได้ดูมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ไม่ได้เพิ่มแม่สีเหมือนตัว Q นะ เพิ่มความสว่าง เพิ่มค่า เอช ดี อาร์ ให้มันมี ความสว่างที่จอที่สูงขึ้น เพื่อเราจะได้ดูอะไรที่มันสดใสขึ้นนะครับ ก็คือมุมมองมันจะดูได้หลายๆมุมมากขึ้นนะครับ ตัว คิตัน ยู เอช ดี ก็คือมันจะมีในรุ่น บี ยู แปดพันหนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็จะมีตัวด้านหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมดูตัวตัวด้านหน้า อ่า ด้านหน้าของเราก็จะเป็นรุ่น เอ ยู เจ็ดพันเจ็ด นะครับ เอ ยู เจ็ดพันเจ็ด ก็จะมีตั้งแต่ไซส์ สี่สิบสาม นิ้วเหมือนกัน สี่สิบสาม ห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า นะครับ เอ ยู เจ็ดพันเจ็ด นะครับ ตัวนี้นี่ยังไม่ อี โอ แอล นะครับ ยัง ยังผลิตในปี สองพันยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม อยู่นะครับ ลูกค้ามันจะเป็นตัวเริ่มต้นของ สี่ เค ยู เอช ดี สี่ เค นะครับ ก็คือยังขายต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้ราคาดีมากลูกค้า ถ้าลูกค้าเริ่มต้นจากทีวีที่เก่าแล้วหรือว่าพังหรือว่าอยากซื้อใหม่ ที่เป็นความละเอียดชัดขึ้น ที่เป็น สี่ เค นะครับ แนะนำรุ่นนี้เลย ราคาคุ้มที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวที่ผมแนะนำอยู่เนี้ยจะเป็น หกสิบห้า นิ้ว จากราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ยู เอช ดี ตัวเริ่มต้นนะครับ เอ ยู เจ็ดพันเจ็ด ที่ผมแนะนำเมื่อกี้ก็สามรุ่นแล้วเนาะ เอ ยู เจ็ดพันเจ็ด บี ยู แปดพันหนึ่ง แล้วก็ตัว คิว หกห้า ตัวเริ่มต้นนะครับ เอ่อ แล้วก็จะมีตัวใหม่นะครับ ที่ลูกค้าชอบแต่งบ้านนะครับ ชอบแต่งบ้านหรือชอบดีไซน์ luxury แบบสวยๆนะครับ นี่นะครับ เป็นตัว The Flip นะครับ แล้วก็สีของทีวีที่ลูกค้าต้องการก็คือขอบสีขาว ดีไซน์สีขาว ดีไซน์แต่งบ้าน ไม่ต้องมีขาแขวนไม่ต้องมีชั้นวาง ลูกค้าสามารถไปหมุนแล้วก็ตั้งพื้นได้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งไซส์ตั้งแต่ สี่สิบสาม นิ้ว ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ สองรุ่นนี้นะครับ แล้วลักษณะเด่นของรุ่นนี้นะครับ ที่ผมชอบมากนะครับ ก็คือสี มันจะเป็นสีขาวสวยงามไม่ไม่มีเหลืองนะครับ รุ่นนี้ อันนี้เขาการันตีว่าไม่เหลืองแน่นอนใช้ได้นานนะครับ แล้วก็จอชนิดจอของรุ่นนี้จะจะไม่เหมือน แอล อี ดี ทั่วไปที่เราเคยซื้อหรือเคยใช้อยู่นะครับ จะเป็นจอชนิด Matte แอล อี ดี นะครับ ก็คือลดแสงสะท้อนของหน้าจอหายไปเลยนะครับ ลูกค้าจะไม่เห็นเงาตัวเอง จะไม่เห็นเงาไฟบ้าน จะไม่เห็นเงาอะไรให้มันดูไม่สบายตานะครับ ตัวนี้จะเป็นจอ matte นะครับ ไม่มีแสงสะท้อนหน้าจอนะครับ ลูกค้า สบายตามากขึ้นดูและไม่ล้าตานะครับ ไม่ล้าตา ดูไล่อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คือปกติถ้าเราจ้องจอที่มันมีเงาเหมือนจ้องโทรศัพท์ มันจะรู้สึกปวดตาไหมครับ พอเราลืมออกจากหน้าจอโทรศัพท์เนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันเบลอๆไหม นี่แหละครับ จอที่มันสะท้อนแสง หรือมันไม่ไม่ซอฟแสงอัตโนมัติอ่ะ มันจะมีปัญหาต่อสายตาเราได้ ซึ่งจอ matte ตัวนี้เขาพัฒนามาเพื่อให้เราดูสบายตา และถนอมสายตาเราด้วยนะครับ อันนี้เรื่องจริงที่ผมแนะนำเลยจอ matte ตัวนี้นะครับ ปีที่แล้วไม่มีนะครับ จอชนิดนี้ไม่มี มาปีนี้ซัมซุงได้พัฒนาจอ Sleep หรือว่า The Frame นะครับ เป็นจอ matte อันนี้ผมชอบมากนะครับ ด้านบนก็จะเป็นตัว เอ็น เอฟ ซี นะครับ ลูกค้าสามารถวางโทรศัพท์ แล้วก็บลูทูธเพลงเข้าไปฟังในตัวของทีวีได้เลยนะครับยิ่งถ้าลูกค้าชอบแต่งบ้านแบบห้องมินิมอลมินิมอลที่สวยนะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ราคาไม่ไม่สูงเลยนะครับ ถ้าเป็นเทคโนโลยีที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ย ในราคาแค่นี้ถือว่าคุ้มต่อการใช้งานมากๆนะครับ ไม่ใช่จอ matte อย่างเดียวนะครับ เทคโนโลยีของสีตัวนี้ก็จะเป็นตัว คิว แอล อี ดี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว สี่สิบสาม นิ้วนะครับ สี่สิบสาม นิ้วรุ่น เอ ยู เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น สี่สิบสาม รุ่น บี ยู แปดพันหนึ่ง นะครับ สองตัวมันก็ต่างกันตรงที่สีครับ ถ้าตัวนี้จะเป็นตัว Pure Color นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Dynamic Crystal Color นะครับ สีสันอาจจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Dynamic มันก็จะให้ความสว่างของสีเพิ่มขึ้นมานะครับ เหมือนค่า เอช ดี อาร์ มันสูงขึ้นนะครับ นะครับ คล้ายๆกัน ด้านแผงเรานะครับ ก็จะมีด้านบน ด้านบนจะเป็น ห้าสิบ นิ้วนะครับ ห้าสิบ นิ้ว สองรุ่นเลย จะเป็น ห้าสิบ คิว แปดสิบ บี แล้วก็ ห้าสิบ คิว เอ็น เก้าสิบ บี นะครับ ด้านกลางก็จะเป็น ห้าสิบห้า หกห้า บี นะครับ แล้วก็ ห้าสิบห้า คิว เจ็ดสิบ บี นะครับ ทุกรุ่นจะเป็นของปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมดนะครับลูกค้า ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัว ห้าสิบห้า นะครับ ห้าสิบห้า บี ยู แปดพันหนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆจอทีวีในปัจจุบันนะครับ ลูกค้าถ้า มีความละเอียดสูงๆนะครับ การดูใกล้ก็ยิ่งชัดเจนแล้วก็สบายตายิ่งขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าจอใหญ่และแตกเหมือนเมื่อก่อนนะ ทีวีทุกวันมันมีความละเอียดสูงนะครับ มีตั้งแต่ สี่ เค เอช ดี อาร์ สี่ เค เอช ดี อาร์ นะครับ มีความละเอียดความสว่างไปเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ ดูใหญ่ๆแล้วจะแตกไม่ต้องนะครับ แต่ลูกค้าต้องดูสเปคด้วยนะครับ บางทีเราไปซื้อใหญ่แล้วก็ได้คุณภาพที่ต่ำมันก็มี นะครับ จริงผมไม่อยากให้ลูกค้าไปเน้นราคาเนาะ ศึกษาคุณภาพของสินค้า ไม่ใช่ว่าทีวีอย่างเดียวนะครับ ทุกๆอย่างนะครับ มันจะมีเกรดมีพรีเมียมของมันไปเรื่อยๆนะครับ บางทีเราไปเจอสินค้า เอ๊ะ ตัวนี้ถูกนะ แต่สเปค ต่ำกว่าราคาที่เราแบบ จะจ่ายไปอ่ะ มันก็ไม่คุ้มในการซื้อสินค้าแต่ละครั้งนะครับ แต่ถ้า คนขายเขาจริงใจ แนะนำตัวที่ดีให้กว่า โดยที่เราเพิ่มไม่มาก อันนั้นก็ให้ลูกค้าพิจารณาได้นะครับ เพราะว่าพวกนี้เราไม่ได้ซื้อบ่อยๆแน่นอนนะครับ ใหม่ล่าสุดที่ ซัมซุง พัฒนาขึ้นมาก็คือเป็นตัวที่เป็น Neo คิว แอล อี ดี นะครับ เป็น Mini แอล อี ดี เป็นหลอดภาพรุ่นใหม่ล่าสุดของ ซัมซุง นะครับ จะเป็นรุ่นนี้ นะครับ มันจะเริ่มจากรุ่น คิว เอ็น นะครับ จะรุ่นจาก รุ่น คิว เอ็น แปดห้า นะครับ มี คิว เอ็น แปดห้า คิว เอ็น เก้าศูนย์ แล้วก็เลยไกลจะเป็น แปด เค ละนะครับ อันนี้คือ สี่ เค ที่ผมแนะนำนะครับ คิว เอ็น แปดห้า มันดียังไง ก็คือ Mini แอล อี ดี มัน มัน มันกระชับแม่สีให้แม่นยำมากขึ้น คือจากปกติเราดูทีวีอ่ะ เอ๊ะ ทำไมสีมันฟุ้ง หรือว่ามันมีเงา เงาตามตัวคน นะครับ หรือว่าสีมันฟุ้งไม่ ไม่มีความคมชัดเงี้ย แนะนำเป็นตัว คิว เอ็น นะครับ มันจะสร้างเม็ดสีหรือว่ายิงสีได้แม่นยำที่สุด เท่าที่ผมดูมานะครับ มันจะดูคมชัดมาก นะครับ จริงๆต้องดูด้วยตาเปล่าเนาะ ถึงจะรู้ว่าความคมชัดของ Mini แอล อี ดี ที่เป็นรุ่น คิว เอ็น เนี่ย มัน มันชัดยังไงนะครับ ผมยังให้มาดูที่ ที่ร้านของผมเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้ ซัมซุงในร้านไทยมาร์ทของเรานะครับ เราจะขายตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับ เริ่มเริ่มต้นหรือไล่เข้าไปกลางๆ หรือว่าตัวพรีเมียมเราก็มีขายทุกแบบให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าเข้ามาเลือกได้นะครับ ส่วนราคาอะไรเดี๋ยว ที่นี่ดูแลกันเหมือนครอบครัวครับ ดูแลกันได้นะครับ <laughs> อยากได้ราคาแบบไหนยังไง แต่อย่า อย่าโหดเกินไปขอให้มีกำไรมั่งนะครับ
<laughs>
ถ้าลูกค้าสายสายความเร็วนะครับ สายเกมนะครับ ผมมีตัว คิว เจ็ดสิบ นะครับ แนะนำเนี่ย คิว เจ็ดสิบ เนี่ย ตอนนี้นี่ถือว่าเป็นที่นิยมของลูกค้าที่ใช้ PlayStation Xbox หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ตัว คิว เจ็ดสิบ มันจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าลูกค้านิยมความเร็ว ในการใช้งานนะครับ หรือว่า matching กับเกม เครื่องเกม เครื่องอะไรนะครับ ใช้ตัว คิว เจ็ดสิบ ขึ้น ปี สองพันยี่สิบสอง ตัว คิว เจ็ดสิบ น่ะครับ จะได้ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับ มาถึง สี่ ช่อง อันนี้คุ้มมาก ๆ เลยครับ ลูกค้าที่เคยใช้ ช่องเดียว ตอนนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ มันสามารถใช้ได้ ทุกทุกช่องเลยในตอนนี้ของทีวีของ Samsung นะครับ คิว เจ็ดสิบ เริ่มต้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ลูกค้าสายเกมนะครับ ทุกรุ่นของ Samsung มา มันก็จะมีข้อแตกต่างข้อเปรียบเทียบกัน หลาย ๆ แบบเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากเลือก ซื้อตัวไหนหรือว่างบประมาณเท่าไหร่ก็ให้ลูกค้าเลือกเอานะครับ ส่วนลูกเล่นนะครับ ลูกเล่นแต่ละรุ่นน่ะ ของ Samsung นะครับจะคล้ายๆกันนะครับจะคล้ายๆกัน ถ้าเป็นสมาร์ทรุ่นใหม่ของ Samsung จะเป็น โอ เอส Tizen หกจุดศูนย์ นะครับ มันจะเล่นเร็วอยู่แล้ว ทำไมซัมเอ้ยลูกค้าถามทำไม Samsung ถึงไม่มี เขาเรียก Android ที วี นะครับ จริงๆ ผมอยากบอกว่า Android ที วี ก็คือมันเป็น ยี่ห้อไหนก็ทำได้ เพราะว่ามัน หรือซื้อกล่อง Android ก็ได้นะครับ แต่ Samsung เขาจะไม่ได้ทำ Android ที วี นะครับ จะเป็น โอ เอส ของเขาเองนะครับ มันดียังไง โอ เอส ของเขาเองคือ มันมีการพัฒนาแอป ให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และก็การใช้งานจะไม่มีกระตุกไม่มีสแปมที่มันเยอะแยะมากมายนะครับ คือ โอ เอส เขาต้องซื้อลิขสิทธิ์แต่ละแอปเข้ามาในทีวีของเขา ในในทุกๆแอป มันจะสามารถเล่นได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งบางทีเราไปเช่าของ Google มาหรือของ Android มาบางทีมัน อาจจะจุกจิกกับลูกค้าที่ยังเล่นไม่เก่งนะครับ หรือเล่นไม่เป็นนะครับ Samsung ก็เลยไม่ทำ Android มาในทีวีนะครับ ลูกค้าถามมาเยอะก็เลย มาแนะนำให้นะครับ โอ เอส ก็คือเป็นมาตรฐาน แอปในทีวีของ Samsung โดยตรงนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่า จะเล่นแล้วมันมีปัญหานะครับ พวกนี้เขาจะพัฒนาแอปของเขาเรื่อยๆนะครับของ Samsung นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามผมได้นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ อันนี้ผมจะอยู่ประจำที่นี่แหละนะครับ ถ้า ลูกค้าจากจังต่างจังหวัดหรืออะไรไม่เข้าใจในการใช้งานของทีวี หรือว่าอยากได้รุ่นไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากงบเท่านี้นะครับ ซื้อตัวไหนดีนะครับ ลองโทรมาสอบถามกันได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับผม